สวัสดีครับ P B Card Games นะครับก็มาสู่คลิปนะครับรับสมัครแข่งแวนการ์ด V-Standard นะครับผมอ่าเราต้องย้ำกันอีกสักครั้งนะครับว่าเป็น V-Standard นะครับผมเนื่องจากว่า Overlord Rebirth มาแล้วนะครับ The Rebirth มาแล้วก็ตามคำสัญญานะครับผมแล้วก็น้องเอย่าเองก็เรียกร้องมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะจัด format V นะครับ D จะใส่ไม่ได้นะจ๊ะไม่ว่าจะเป็น stride G กาก็ไม่ได้นะครับผม แต่ว่าเนื่องจากว่ารอบนี้เนี่ยพิเศษหน่อยเนื่องจากว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเด็กๆค่อนข้างจะติดพรีเมียมแล้วนะครับแล้วก็การลุ้นเนี่ยเพื่อความสนุกขึ้นนะครับให้ใส่ over ที่เป็น clay ได้นะครับผมแล้วก็ใส่กระจกได้นะครับสองอย่างที่เพิ่มไปที่เหลือในโครงเนี่ยต้องเป็น V ทั้งหมดนะครับอ่า ดี วี เอส ก็ใส่ได้นะไอ้พวกเขาว่าอ่า V เนี่ยคือ ดี วี เอส ก็ใส่ได้นะครับแต่ ดี พี เอส ที่เป็นพรีเมียมเนี่ยจะใส่ไม่ได้นะครับผมอ่าก็แจ้งไว้ให้ทราบนะครับถือว่าแจ้งไว้ให้ทราบแล้วกันนะครับผม อ่าเนื่องจากว่า เค เค เพิ่งอนุมัตินะครับก็เลยแบบต้องรีบสมัครด่วนกันสักนิดนึงนะครับผมจริงๆเนี่ยลงไปส่งให้อนุมัติไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งได้รับอนุมัติวันนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ ทุ่มหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มแข่งนะครับส่งหกโมงสี่สิบห้าเนี่ยมารายงานตัวใน Discord นะครับผมอ่า ซึ่งการสมัครเนี่ยก็คือสมัครในแอปสีม่วง เค เค Card Fight ของเรานั่นเองนะครับผม รับสมัครเพียงแค่แปดคน นะครับรับสมัครเพียงแค่แปดคนค่าสมัครคนละ ห้าสิบ บาท นะครับผมโดยเราจะทำการแข่งในวันพฤหัสนี้นะครับพฤหัสที่สิบหกตุลาคมนะครับผม เวลา สมัครได้จนถึงเวลาหกโมงครึ่งนะครับหกโมงเย็นสามสิบนาทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยหกโมงสี่สิบห้าเนี่ยมารายงานตัวนะครับผมแล้วก็ทุ่มหนึ่งนี่ก็จะเริ่มแข่งกันเลยนะครับผม โดยเวลาแข่งเนี่ยรอบรับสามสิบนาทีนะครับผมยี่สิบห้านาทีจะประกาศหยุดก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะนับ turn นะครับสอง turn โดยนับ turn ปัจจุบันที่กำลังเล่นอยู่เป็น turn ที่หนึ่ง นะครับผมอ่า ก็ ถ้าเกิดว่านับเสร็จแล้วจบสอง turn แล้วก็ถ้ายังเสมอกันก็คือเราดูที่ damage นะนับ damage ถ้านับ damage ยังเท่ากันเนี่ยนับกองนะครับแล้วถ้าเกิดกองเท่ากันเรานับมือ นะครับผม ในส่วนของมุมกล้องนะครับขอให้เห็น playmat เต็มใบเห็นทุกโซนนะครับผมเพื่อป้องกันการทุจริตกันนะครับขอให้เห็นมุมกว้างสักนิดหน่อยนะครับผมเห็นมุมกว้างสักนิดหนึ่ง นะผมส่วนการตัดกองน้องๆจะตัดครึ่งหรือจะตัดยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่ การตกลงกันนะครับแต่แนะนำว่าช่วงนี้มันจะมีประเด็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอย่าตัดครึ่งนะครับตัดสามกองตัดครึ่งหนึ่งแล้วตัดบนห้าตัดบนสองตัดบนสามก็แล้วแต่ความถนัดนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วน แปดคนเนี่ยขอรับชำขอรับสมัครเฉพาะคนที่เคยแข่งก่อนนะครับอ่าส่วนคนนอกถ้าเกิดว่าอยากจะสมัครแข่งลองทักมาถามกันนะครับเผื่อมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับเนื่องจากว่าเรายังค้างส่งจาก กับลูกค้าประจำอยู่นะครับบางคนเขาทบรอบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นให้เกียรติกับให้ คนที่เคยสมัครแข่งก่อนลงเป็นบุริมสิทธิ์ก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคนอื่นๆถ้าเกิดว่ายังไงก็ลองมาทักกันอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อจะสมัครได้นะครับ นะครับใครมีอะไรไม่เข้าใจเนี่ยก็สอบถามกันได้นะครับผมทักแชทกันมาได้นะครับระบบการแข่งจะเป็นระบบ switch round นะครับผม switch round แปดคนเนี่ยอยู่ประมาณสามรอบนะครับสามรอบไม่เกินสี่นะครับการรับสมัครก็ประมาณแปดถึงสิบคนไม่เกินนี้นะครับอ่าแบบกว้างๆแล้วกันนะครับผม ในส่วนของ promo ที่จะแจกนะครับก็ จะแจกเฉพาะที่เป็นซีรีส์ V นะครับผมอ่าซีรีส์ V แล้วก็ซีรีส์พรีเมียมนะครับผมเราจะแยกกัน กับ D นะครับผม D ที่เป็นในส่วนของ promo ที่เป็นของ D เนี่ยเราจะแจกอ่าในส่วนของตอนแข่ง D Standard นะครับผมอ่าแยกกันเพื่อให้น้องๆที่ว่าลงแข่งจะได้การ์ดที่ตรงกับ format ของเรานะครับผมอ่าโดยที่ อ่าซีรีส์ V เนี่ยกับซีรีส์ P เนี่ยเดี๋ยวเราจะแนบคลิปไว้ในเมนต์นะครับว่ามีรูปอะไรบ้างนะครับผมแต่รูปไปตามนี้แหละนะครับแต่ว่าเราทำคลิปไว้อ่าสั้นๆไว้ให้แล้วนะครับผมเป็นคลิปเรียวไว้ก็เดี๋ยวเราจะแนบไว้ในเมนต์กันให้นะครับผมเพื่อที่น้องจะได้เข้าไปดูได้นะครับผมเข้าไปดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันสักนิดด้วยนะจ๊ะ <laughs> นะครับ อ่าโดยที่แบบอ่าสามารถเลือกได้คนละหนึ่งแบบแล้วก็แจกไปเลยสี่ใบนะครับผมโดยที่อันดับที่ดีกว่าได้เลือกก่อนนะครับอ่าเข้าใจตรงกันนะเด็กที่เล่นประจำเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับส่วนใครที่ฟังคลิปนี้ก็ให้รู้กันว่าเลือกตามลำดับในแอปนะนะครับผมแล้วก็ได้กันไปเลย หนึ่งแบบแบบละสี่ใบนะครับผม นะครับผมก็ใครมาถึงณจุดฟังมาถึงณจุดจุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันสักนิดนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของร้านนะครับผม อ่าหลังจากนี้ก็ฝากติดตามคลิป พี บี กันการ์ดเกมกันด้วยนะครับเรามีคลิปรับสมัครคลิปแข่งนะครับคลิปข่าวสารกันเนี่ยทุกวันทุกสัปดาห์นะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย